ถ่ายหมดถ่ายหมด
พระเอก
นางเอกพระเอกขำอยู่เลยฮะ
ใครอ่ะ
บอกน้องดิ บอสบอส
พี่ไปแล้วนะ
ครับ
ถึงเรียนเยอะ
สู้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  ครับผม
บอสเดี๋ยวก่อนจะทำท่าอะไรบอกด้วย
อยากดูรูปอ่ะ
โอ้ก็ ทำท่าอะไรก็บอกก่อน
สองด้วย
ดูรูปหมดเลยเหรอ
เยี่ยมครับ
นี่ต้อง สั้นเพิ่งสังเกตนะเนี่ยถ้าพี่นึกไม่บอกอะ บอสบอส บอสทำเป็นบอสบอสเป็นบอสอะ ถ่ายรูป โอ้ย อ่ะ เรื่องนี้ใครใครใครร้ายกว่ากันน่ะ
อะไรนะครับ
ก็ร้าย ถามว่าร้ายไหมเหรอ เฮ้ยสูงเลย
เป็นเรียลิตี้ ที่นอกบ้าน
ทำไม
เป็นเรียลิตี้
อ๋อใช่
ตามติดสถานการณ์
ชมเปล่าวะไอเบนอะ ไอเบนบอกไอเบนไอเบนบอกว่าเรลิตี้ มันชมใช่ไหม เบนเบนได้ข่าวว่าปีนรั้วมาเหรอ ได้ข่าวว่าปีปีนรั้วด้วยเหรอ
มาสายครับมาสาย
ใช่ไหมคะ
นี่คือชุดชุดที่เขาเตรียมไว้เหรอหรือใส่มาเอง
ใส่มาเองเนี่ย ที่เตรียมไว้เหรอ
คือชุดเป็นหรือว่าชุดชุดในละคร
แต่ชุดในละครก็ประมาณนี้แหละ
เหรอ
แขนกุดทุกตัว
ชุดในละครเอาเสื้อไปเองเขาบอก
ตัวของตัวเอง
ดูตัวเองพอละพอละของเป็นง่ายสุด
เอ้า สวัสดีแล้วเดี๋ยวจังเลย
ใช่
เดี๋ยวนะนะ อ่านิดเดียวนะโอเค ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ได้เวิร์กช็อปไม่ใช่อะไร
จะกรีนนะ
ทำนึงวัดเลยวัดเลย
ลงด้วยนะ
ถ่ายถ่ายถ่ายคู่เลย
ครับผม
เบนครับเบน เบน
อันนี้บอสครับ
บอสอันนี้เบนครับเบนผมสั้น
แจ๊กกะลีน่า
เราไม่เคยรู้ว่า ยังไง ไม่ ไม่ใช่ ก็ เป็นน้องใหม่ ก็ก็ได้มาเอ่อเป็นโบแล้วก็ก็มากครับ รุ่นรุ่นใหญ่กว่าก็ได้รับ
อ่าบอสเองก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนพี่เบนผมนี่ก็เป็นการบวงสรวงละครเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาทำซีรีส์ครั้งนี้ Coffee Prince นะผมก็ Coffee Prince เนี่ยก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ดังแล้วหลายๆคนเคยดูกันแล้วก็ได้มาร่วมแสดงกับเขาในซีรีส์เรื่องนี้
เราก็ได้ร่วมเอ่อร่วมงานกับพี่ลงนั่น
ได้
ก็ ดี ดีเลยทีเดียวเลย ใช่ก็กดดันนิดนึงนะพี่เราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่อยากให้มันออกมาดีเพราะมันมีทั้งทั้งเวอร์ชันเกาหลีด้วย
ได้ ได้แล้วเวอร์ชันเราที่กำลังจะแสดงด้วย
ใช่
ก็ต้องมีการที่แฟนคลับแฟนคลับที่
โอ้โอ้โอ้
Coffee Prince เนี่ยก็ต้องมาดูเราแน่นอนว่าเฮ้ยพอมาเป็นเวอร์ชันไทยเนี่ยมันจะแตกต่างยังไงแล้วก็จะมีการเปรียบเทียบ
ก็ยังไงดีเขาเรียกยังไงทั้งร้ายทั้งดีนะ ตัวหัวเทียนหน่อย
ตัวบ้าพลัง
ตัวบ้าเป็นนักเลง
บอสเองเนี่ยก็จะรับบทเป็นน้อง ตอน ก็เป็น ก็ถ้าทำ character ก็จะมีความสนใจอย่างที่ว่าแต่ว่าอายุก็แบบให้มันลงมาให้แบบมากเป็นเด็กนะครับที่มปลายแต่ว่า character เนี่ยยังตรงกับต้นฉบับคือเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็ มาก อ่า
อ่าแน่นอนนะเอาแล้วอยากจะบอกว่า Coffee Prince เอ่อเวอร์ชันไทยกับเวอร์ชันเกาหลีจะจะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีการ พล็อตบ้างหรือว่าตัวละครเพิ่มมาบ้างอะไร
ก็อ่าเดี๋ยวฝากว่าทางแทนแล้วกัน
อะไรนะ อันนี้ไม่รู้ว่าผมไม่เคยดูเวอร์ชันเกาหลี
อันนี้
ตัวกดดันไงพี่อยากเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดตัวแบบว่าดูเดี๋ยวเราแสดงเรื่องนี้เขาทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราเลยอยากอยากไม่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 ดูแล้วก็
เออ
ใช่
ใช่ Coffee Prince ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่เข้ามาเนี่ยทุกคนแล้วก็ทุกคนรู้จักหมดเลย ก็ Coffee Prince บทเด็กเขาก็คือเป็นนางเอกเป็นผู้ชายนั่นเอง
ผมไปเชียงใหม่มา ผ่านมาครับเชียงใหม่ก็ไปเขาดาวกับพ่อแม่ ไปกินหมูกระทะตรงระเบียงแล้วไปเขาดาวด้วยกัน มันมันได้บรรยากาศมากเลยพี่แบบประทัด ไม่ใช่เราไม่ใช่ประทัดเหรอ
ดูไปตอนนี้
หายไม่ไหวแล้ว
บอสเองก็กลับบ้านต่างจังหวัดที่
อะไรนะ
ฮะ
จังหวัด
อะไรนะ
น้องบอกประทัด
ชลบุรีผมก็กลับไปพ่อแม่แล้ว
บอสบอกว่ามันเป็นพลุไม่ใช่ประทัด
โอ้เป็นนี้ไม่ได้เยอะจริงๆครับแต่ว่าได้ล้าง
อยู่บน
อยู่เชียงใหม่ปะเนี่ย
บ้านแทนเพราะบ้านน้ำท่วมไปครับผมก็มีทำปีใหม่ตอนวันแรกของปีเนี่ยก็ตื่นแต่เช้ามาจับไม้กวาดคนละด้ามแล้วก็กวาดบ้านกันก็ดีครับผมได้ทำกิจกรรมร่วมร่วมร่วมกับเพราะว่า
คนดีคนดีเอ้ยผมไม่เคยเลยช่วยแม่อะไรไงกินหมูกระทะก็
เราไม่ค่อยได้กลับมา
แม่ผมแค่นี้นะผมไปนอนแล้ว
ดูภูมิใจนะ ดูภูมิใจมากเลย บอกเขาทำไมเนี่ยลูก
ก็อยากเป็น
หนูภูมิใจ
เสียงยังไม่ได้ มาก
ติ๊ด
อ่าตอนนั้นออกมาแยกมา มากก็อยากเป็น แต่ตอนนี้ความคิดเปลี่ยน
อ่า บอสเองถ้าตอนเด็กๆเนี่ยก็ถ้าจำได้ว่าคงจะเหมือนกับเด็กทั่วไปที่อยากเป็นตำรวจเป็นทหารถามอยากเป็นอะไรตำรวจหรือว่าทหารอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโตมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแนวทางก็อยู่ดีก็ได้มาอยู่
ก็อยากจะให้เจอกับพ่อแม่นะฮะแล้วก็ตั้งใจเรียนนะฮะง่ายๆเลยพี่ไม่มากแค่ตั้งใจเรียนแล้วก็จะต้อง
ก็อยากจะมีผมเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่พ่อแม่สั่งอะไรก็เชื่อก็ดื้อได้บ้างแต่ว่าอย่าไปดื้อจนสุดแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าไปยุ่งกับการทำเอง
ก็ถ่ายนี่ยังยัง
ใช่ยังไม่ทราบแต่ว่าจะ
อยากอยากจะฝากด้วยนะแล้วก็
เป็นเรื่องความบันเทิงดีกว่าครับ ครับ โอเค
มากครับ ใช่ครับ จริงใช่ โอเคมัน มากครับนี่นะฮะ
บอสค่ะ เอ้ยไม่ใช่เบนก็ค่ะ บอสกับน้อง
สาว อันนั้นอันนี้คู่นี้ก่อน ขอคู่นี้เขาก่อนเนาะ
อ๋อได้เลยค่ะ
เต๋าแล้วก็คู่เพลงเอก
ตาตา
อ่า ใกล้แล้วจ้ะ เนี่ยพี่แจ๊กกะลีนแล้วก็แค่เนี้ย คือทุกคนเหลือวนไปหาพี่แจ๊กกะลีนหมดเลยนะพอหมดพี่แจ๊กกะลีนปุ๊บก็ปล่อยละ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเย้
แนะนำตัวครับ
ผมเป็นเบนจามินอยู่เป็น เอ เอฟ เจ็ดครับ
ครับผมก็บอส เอ เจ็ดครับผม
อ่า
อ่า
เป็น
ไม่ไหว
ว่าเท้าเท้า
ฮ่าฮ่า
แรกของผมเนี่ยผมก็แบบทำอะไรไม่ค่อยเป็นหมายถึงว่าทำตัวไม่ค่อยถูกว่าจะทำยังไงอะไรยังไงก็ตื่นเต้นพอสมควรครับผมแล้วก็ไหนจะต้องถ่ายละครอีกก็ พอสมควรผมก็เต็มที่ครับคิดบวกครับผม
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะเห็นแบบว่าฮิปฮอปแบบเวลาแบบว่าเล่นแบบอย่างนี้เลยแบบละครอะไรอย่างนี้
ผมมาดีก็ วันนี้ก็ตื่นเต้นผมก็เป็นละครเรื่องแรกด้วยมาเมื่อเช้าก็เหยียบพี่เบนครับก็เป็นการบวงสรวงครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วก็รู้สึกดีด้วยครับที่ได้มาร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็น Coffee Prince ใช่ไหมก็เป็นถือว่าเป็นซีรีส์ที่ทุกคนรู้จักกันตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
เบนเห็นว่ารับบทหนักเลยเป็นโกงด้วยในเรื่องนี้แบบเป็นอะไรอย่างนี้
อ่าเป็นอะไรนะพี่เป็นโกงผมเป็นบ้าพลังครับไม่ได้เป็นโกงครับพี่
บ้าพลังบ้าพลัง
ก็เป็นตัวโกงได้
พี่เห็นผมอย่างนั้นใช่ไหม
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับกดดันไหม บ้าพลังอะไรเงี้ย
เป็นตัวตลกมากกว่า
บ้าพลังแต่ผมก็ไม่ได้มีอะไรกล้ามหรืออะไรที่จะให้บ้าพลังขนาดนั้นยกก็พี่อาจจะไม่ไหวครับผมอาจจะยกผู้หญิงเนี่ยไหว
ใช่ไหม ต่าง
อ่าอันนี้ถนัดด้วย
นะ เออถนัดแน่นอน นะก็ กดดันพอสมควรครับผม
ในเว็บไซต์มั้ง
เอฟ ตัวอะไรเงี้ยเยอะเขาเป็น
ของนิวพลัสเหรอ
สุดยอดมากแล้วคือเขาทำได้แบบว่า
อ๋อนิวพลัสอ๋อที่นิวพลัสก็ดูดิ
ดาราหลายคนที่แสดงมาเพราะฉะนั้นผมอยากจะ
ก็นี่ไงนิวพลัส
ทำให้มันเต็มที่แล้วพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าเออผมก็เต็มที่ตรงนี้แล้วก็ ได้
ก็จะลงก็จะลงเว็บไซต์ของเขา
ฝากว่า
ไปดูได้
อะไรยังไงต้องฝากถึงแฟนคลับของ เอ เอ ของพวกเรา
อ่าครับผมก็สำหรับซีรีส์ Coffee Prince เรื่องนี้เราก็สามารถติดตามได้ทางดูช่อง True สี่นั่นเองแต่ว่าเวลาออกอากาศวันออกอากาศยังไม่แน่นอนก็ฝากแฟนคลับ เอ เอฟ ด้วยนะครับผมแล้วก็คนนอกนะครับผมไม่จำเป็นที่ว่าต้องเป็นแฟนคลับของเราอย่างเดียวใช่ที่
ทุกทุกสารทิศเลยพี่ มาหมดเลยดูหมดเลยพี่
ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยดู Coffee Prince ต้นฉบับเนี่ยก็มาดูของเวอร์ชันไทยบ้างว่าคนไทยเราเนี่ยทำ Coffee Prince ออกมาเป็นยังไงบ้างมาติดตามกันครับ
คือคืออยากให้มาชมว่าเออ ดังใช่ไหมเอออาจจะแบบคือไอ้
ใช่
Coffee Prince Thailand เนี่ยมันจะแบบเปลี่ยนเรื่องว่าละครอาจจะ ตามมาว่าพี่ยงแล้วก็เวอร์ชันไทยเนี่ยมันจะ
เป็นยังไงกัน
ออกมาเป็นยังไงพี่ครับผมครับอยากฝากมากๆเลยครับ
พี่ชมครับใครที่เป็นแฟนคลับของเบนและบอสนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะครับละครดีๆแบบนี้นะครับแล้วน้องเขาก็เล่นเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยนะครับติดตามกันให้ดีนะครับทาง
ดูทำหน้าดิ
ก็ขอบคุณ มากเลยครับขอบคุณครับ
ครับผมเป็นตัวโกงนะครับอย่าลืมนะครับผมเป็นตัวโกงนะฮะ
ตะกองตะกอง
หน้าตาตัวโกงมากอ่ะ
เหมือนเขาจะเรียกไป
ไม่ใช่ตัวโกง เอ้าเอา
ว่าเราเต่า
อ่าเขาเรียก
บอสเชิญครับ
บอสแป๊บนึงนะพี่รอบอสกระเป๋าคู่กัน
ครับ อ๋อได้
แป๊บนึง
ห้ามไปไหนนะคะ
เอออยู่กับพี่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เสร็จเสร็จเสร็จพอแล้วจริง
ไม่จริง ไม่แต่เข้าใจทุกคนนะ
ๆเออเออเออ
อันไหนอีกอ่ะ